สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ หลังจากเปิดตาดอกไปแล้วสองรอบนะครับ แล้วก็ฉีดหกยี่สิบสามสิบได้หนึ่งรอบเนาะน้องเนาะนะครับ อันนี้ก็มาที่บ้านของคดนะครับ อันนี้ฉีดได้กี่วันแล้วครับ
อันนี้ได้วันนี้วันที่สี่
นี่ครับน้องน้องน้องเจ้าของสวนดูหน้าหน่อยนะ <laughs> วันที่สี่นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็ลักษณะของดอกค่อนข้างที่จะไข่ปลาแรงนะครับ ไข่ปลาแรงกว่าใบ แต่ก็ยังเป็นที่ไว้ใจไม่ได้ แต่ดูง่ายๆเลยว่าใบตรงนี้มันบิดน้อง ถ้าถ้าใบตรงนี้มันบิดแสดงว่ามันจะแก่แล้ว แต่คือก้านแดงอมชมพูแบบเนี้ย ถ้าเกิดสูตรสารไม่ดีจริง หรือสูตรวิธีบำรุงไม่ดีจริง มันจะเลื้อยแล้วมันจะไม่ได้ดอกเลยนะครับ ก็เนี่ยครับขิงแบบนี้ก็หลุดแล้ว อันนี้คือหลังจากฉีดหกยี่สิบไป พี่ให้ฉีดกี่โลนะ
โลหนึ่ง
อย่างละโล
โลหนึ่ง
อ่า อย่างละโลนะครับ เห็นไหมครับหกยี่สิบโลนึงสิบห้าสองสิบเจ็ดโลนึง เคสนี้ก็ได้นะครับ ส่วนเคสนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเคสเดียวกันในในอีกโซนหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะขิงหลุดแล้ว นี่คือนะครับ ข้อดีของหกยี่สิบสามสิบนะครับ และเนี่ยครับก็เป็นโซนของ อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นโซนของ มันเดินดอกเดินดอกสวยเนาะ เท่ากับมันมีสองฝั่งครับ ฝั่งขวา กับฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีอยู่สองแถวที่ใบค่อนข้างที่จะเหมือนว่าเหมือนจะแรงแต่มีไข่ปลา แต่ฝั่งขวาก็สวยมาหมดแล้วนะครับ ดอกดีแล้วนะครับ แบบนี้ครับก็สามารถใช้หกยี่สิบได้เหมือนกัน รอบต่อไปก็น่าจะให้เก็บ น่าจะสองโลเลยครับ เพราะว่าเก็บให้มันจบๆไปนะครับ ตรงไหนไหมน้องที่ใบแรงที่กังวล
คงมีแต่ตรงนี้แหละครับ
เราไปดูตรงนี้กันฮะ เนี่ยครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็เห็นดอกหมดแล้วนะครับ น้องเขากังวลตรงนี้ครับ ก็เลยมาดูนะครับ วันนี้ นี่ก็มีมีดอกหมดแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เหมือน มันก็แสงแสงย้อนแสงหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ก็โอ้นี่ก็หลุดแล้วนะฮะทรงแบบนี้ก็ฉีดหกยี่สิบได้เลย ไม่น่าห่วงอะไร เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ